สาลิกาดงเล็งสอยดาวรุ่งเบลเยียมอาเธอร์ แฟร์มีเรน สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมมหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจที่จะคว้าดาวรุ่งชาวเบลเยียมอาเธอร์ แฟร์มีเรน ที่ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรรอยัลอันเวิร์ปทีมอันดับ สาม ในเบลเยียมลีก โดยมีทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่แข่ง สำหรับแฟร์มีเรนเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับทีมเบลเยียมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก หลังจากนักเตะวัย สิบแปด ปี ได้รับความสนใจจากทีมในศึกพรีเมียร์ลีก และตามรายงานระบุว่าสโมสรต้นสังกัดต้องการค่าตัวที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท อย่างไรก็ตามดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้มีผลงานการเล่นที่โดดเด่นจนได้รับการเปรียบเทียบกับสไตล์การเล่นของอันเดรส อิเนียสตาวัย สามสิบแปด ปีแข้งกระทิงดุที่ปัจจุบันยังเล่นให้กับทีมในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่น โดยแฟร์มีเรนเล่นเกมลีกไปแล้ว สิบเอ็ด เกมให้กับอันเวิร์ปในฤดูกาลนี้ แต่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ แต่ด้วยพื้นฐานเขาสามารถเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับที่กำหนดเกมและหยุดการเล่นในตำแหน่งแบ็กโฟร์ได้